นิยายเรื่อง มลทินลวงรัก ตอนที่เจ็ด ทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไปเหมือนเดิม ดิษยายังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี ไม่มีขาดตกบกพร่องใดๆทั้งนั้น ระยะนี้อัครวินขับรถไปไปมาๆเพราะต้องเข้าประชุมที่บริษัท ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้น เธอคิดว่าพอตื่นขึ้นมา เขาจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันกลับไม่ใช่ วันนี้ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ เมื่อคืนก็แทบจะไม่ได้นอน คือว่า ทำไม แค่นี้ถึงกับพูดติดขัดเลยหรือยังไง จำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้หรอ กลับกลายเป็นเธอเสียอีก ที่เป็นฝ่ายทำตัวไม่ถูก ทั้งที่เป็นคนเสนอแท้ๆ เขาดูใจเย็นลงกว่าเมื่อก่อนเยอะ สายตาบางครั้งที่มองดูมาก็แปลกไป มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง หากถามว่าเสียใจหรือเปล่า ก็คงตอบได้ว่าไม่ เพราะมันเป็นสิ่งที่เธอตัดสินใจเอง และในเมื่อตัวเองเป็นคนคิดจะทำแบบนั้น การมานั่งเสียใจทีหลัง มันน่าละอายใจจนเกินไป อย่างตอนนี้เธอเริ่มชินกับอะไรหลายๆอย่าง ต่อหน้าคนอื่นทั้งเธอและเขานั้น ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อใดที่ตะวันลาลับขอบฟ้า อัครวินมักจะเรียกร้องจนเธอแทบขาดใจ มันกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาไปแล้ว เธอยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นัก และยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่า สุดท้าย เรื่องมันจะไปจบลงที่ใด ทุกครั้งที่เขากระซิบที่ข้างหูของเธอนั้น มันทำให้หัวใจของเธอฟูฟ่อง แต่ก็ไม่มีเลยสักนิด ที่จะเอ่ยพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อเธอในด้านบวก หรือพูดถึงเรื่องราวในอดีต และก็ไม่รู้ด้วยว่า พื้นที่ภายในหัวใจของชายหนุ่มนั้น ยังมีผู้หญิงที่ชื่อว่าปารวีอยู่ด้วยหรือเปล่า หันไปมองคนข้างๆที่ยังคงนอนหลับตาพลิ้ม เธออยากจะตื่นมาเจอเขาแบบนี้ทุกวัน ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนั้นหรือเปล่า เจ็ดโมงแล้ว ดิษยาลูบใบหน้า ไล่ความง่วงที่เริ่มแทรกซึมเข้ามา จะไม่ให้ปลือตาได้อย่างไร ในเมื่อเธอได้นอนพักไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำ สลัดความงัวเงียออกไปแล้ว จึงลุกขึ้น เธอต้องทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบ ถอยหลังกลับก็คงจะไม่ทัน ในเมื่อเดินมาถึงจุดนี้แล้ว จะเดินหน้าหรือถอยหลัง อย่างมากที่สุดก็คงจะเจ็บเหมือนกัน หากโชคดีก็คงจะมีความสุขไม่น้อย ริมฝีปากหยาดยิ้ม แล้วรวบรวมสติ ตอนนี้เธอควรจะรีบกลับห้องพัก เพื่อทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่ยังไม่ทันที่จะได้ลุกออกจากเตียง กลับโดนดึงอย่างแรง ส่งผลให้ตัวจมไปกับฟูกขาว คนที่คิดว่านอนหลับไปเมื่อครู่ เคลื่อนกายมาคร่อมทับ ด้วยแววตาที่เจ้าเล่ห์ ตอนนี้กี่โมงแล้ว รู้หรือเปล่า เสียงเรียบนั่น ส่งผลให้ดิษยาตัวลีบ ทำไมล่ะคะ ฉันถามว่ากี่โมงแล้ว ดิษยา เจ็ดโมงค่ะ คนตัวเล็กตอบเสียงแผ่วเบา ก้มหน้าไม่กล้าสบตา จึงไม่ทันเห็นสายตาวาววับของอีกฝ่าย ปากหยัดกดยิ้มเล็กน้อย ยังเช้าอยู่เลย จะรีบลุกไปทำไมกัน เสียงทุ้มพูดชิดแก้มใส เอิงต้องรีบไปทำงานนี่คะ หญิงสาวมองตาปลิบๆขณะที่หัวใจเต้นรัวกับความอ่อนโยนที่เขามอบให้กัน ไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเอง แต่ก็อดไม่ได้จริงๆ เธอกำลังหลงรักผู้ชายคนนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบกว่า วันนี้จองตัว ว่าจะยืมตัวเธอไปเก็บกวาดบ้าน แต่ ดิษยากลืนน้ำลายลงคอ เมื่อเนื้อตัวแนบชิดกันจนหน้าร้อนเผาไปหมด อีกทั้งคำพูดของเขานั้นยังกำกวมสื่อนัยยะบางอย่างจนสัมผัสได้ ลำพังแค่ตอนกลางคืน เธอก็แทบจะหมดแรงไปทั้งวันแล้ว เธอก็รู้ว่าไม่มีแต่ จะให้ย้ำอีกสักกี่ครั้ง ตาคมเข้มจ้องมองจนร่างบางสะเทินอาย ถึงจะไม่ใช่ครั้งแรก แต่เรื่องพวกนี้ไม่อาจทำใจให้ชินได้ มันประหม่าและเอียงอายทุกครั้งเมื่อเจอสายตาที่กรุ้มกริ่มแบบนี้ คือว่า ดิษยาใช้มือยันอกแกร่งกำเสื้ออีกฝ่ายเอาไว้แน่น เมื่อเขาทำท่าจะรุกรานอีกครั้ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้บทรักแสนเร่าร้อนเพิ่งจะผ่านพ้นไป เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ตอนนี้เอิงหิวนะคะ หิวจริงๆนะคะพี่อาจ อัครวินทอดยิ้ม เมื่อเธออ้อนอย่างเสียงหวาน ตากลมโตมองอย่างเอียงอาย ไหนจะแก้มซับสีเลือดที่ละเรื่อขึ้นอย่างน่ารัก จนไม่อาจอดใจ ต้องฝังจมูกกดเน้นๆ จำใจยอมปล่อยในที่สุด งั้นก็ลงไปหาอะไรกินก่อน ขอเอิงกลับไปอาบน้ำที่ห้องได้ไหมคะ ไม่ได้ ดิษยาหน้ามุยไม่ได้รับคำตอบกลับทันควัน อาบที่นี่ไป ส่วนเสื้อผ้าก็ใส่ของฉันไปก่อน วันนี้เธอไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว ต้องอยู่กับฉันทั้งวัน แล้วก็ทั้งคืน ใจคอคิดแต่จะทำเรื่องอย่างว่าหรือยังไง แค่เมื่อคืน เธอก็แทบจะสลบคาอกเขาอยู่แล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าพี่อัดของเธอนั้นจะกลายเป็นคนหื่นขนาดนี้ แต่จะว่าเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะเมื่อใดที่เธอโดนแตะ เมื่อนั้นเป็นอันต้องระทวยทุกครั้ง เธอเองก็ชอบไม่ใช่หรือยังไง แอนอกรับท่าเดียว พี่อาจ ปากบางเมมเข้าหากัน ทั้งโกรธทั้งอาย แต่ไม่อาจทำอะไรเขาได้ ครั้นจะโต้กลับ ไม่กล้าเถียง ในเมื่อสิ่งที่อัครวินพูดมานั้น มันคือความจริงแทบทั้งหมด ดีใจหน่อยเถอะ ในบรรดาผู้หญิงที่ฉันเคย make love มาด้วย มีแค่เธอคนเดียวที่ทำให้ฉันติดใจ พูดตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริง ตอนนี้เหมือนไม่อยากห่างจากหญิงสาว แม้แต่เพียงวินาทีเดียว ดิษยาชาหนึบไปทั้งหัวใจ แต่พยายามควบคุมสีหน้าให้เป็นปกติ สำหรับเขาแล้ว เธอมีค่าแค่เรื่องอย่างนั้นใช่หรือเปล่านะ แค่ระบายอารมณ์ ยามที่เขาต้องการปลดปล่อย หาความใคร่ ใช้ความรักอย่างที่หวังเอาไว้ บางที เธออาจจะหวังสูงจนเกินไป ขอเอิงอาบน้ำก่อนแล้วกันนะคะแล้วจะรีบลงไปทำอาหารให้ค่ะ ฉันสั่งให้คนเตรียมอาหารเช้าเอาไว้ให้แล้ว รีบอาบแล้วก็รีบลงไปก็พอ เราจะได้มีเวลาให้กันนานๆหน่อย อัครวินรั้งตัวร่างบางเข้าหาตัวอีกครั้ง แล้วกดจูบกลีบปากบางเขาคลึงพอประมาณก่อนจะยันตัวออกไป ปลายนิ้วเกี่ยไล้พวงแก้มใส ข้อเคียหลายต่อหลายครั้ง รู้ใช่ไหมว่าฉันต้องการเธอมาก ไม่คิดว่าหลังจากที่มีครั้งแรกจะมีครั้งที่สองและครั้งที่สามสี่ห้าตามมาติดๆมันกลายเป็นความเสพติดที่ทำให้เขาห่างจากเธอไม่ได้ และอัครวินภาวนาให้เสพติดแค่ร่างกายเท่านั้น สัมพันธ์ทางใจ มันยังคงไม่กระดิกไปไหนนั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนา อย่างไรเสียการที่ดิษยาต้องเดินออกจากชีวิตนั้นเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้ว ค่ะ รอยยิ้มที่ส่งไปให้นั้น หากเป็นพี่อัดคนเก่าก็คงจะมองออกได้ไม่ยากว่าเธอกำลังรู้สึกอย่างไร แต่กับคนคนนี้เธอไม่รู้จริงๆว่าเขารู้หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ เขาแค่ต้องการเรื่องอย่างว่า จริงอยู่ที่อัครวินอ่อนโยนกับเธอมากขึ้นแต่นั่นก็เพราะเขาหวังผลจากตรงนี้ แล้วจะโทษใครได้ในเมื่อเธอก้าวขาเข้าไปในบ่วงพันธนาการของเขาเองฉันจะลงไปรอข้างล่างถ้าอาบเกินสิบนาทีฉันจะเข้าไปช่วยอาบ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นเธออาจจะไม่ได้ออกจากห้องน้ำอีกหลายชั่วโมงเลยนะ อัครวินทิ้งท้ายไว้แค่นั้น ทิ้งให้เธอจมอยู่กับความคิดที่แสนจะเจ็บปวด แค่ฝ่าเท้ายังคงทำหน้าที่ราวกับหุ่นยนต์ที่ไร้ซึ่งความรู้สึก ก้าวขาเข้าห้องน้ำจัดการธุระส่วนตัวของตัวเองภายในสิบนาทีไม่ขาดไม่เกิน เสื้อยืดสีดำถูกสวมใส่โดยเจ้าของร่างบางซึ่งยาวเหนือเข่าคลืบหนึ่ง เจ้าของร่างบางถอนหายใจ เมื่อเธอหากางเกงที่พอจะใส่ไม่ได้ หาไม่เจอเลยสักตัว ครั้นจะขอกลับไปที่ห้องของตัวเองก็ดันไม่ได้รับอนุญาต จะให้ใส่แค่เสื้อตัวเดียวมันก็วิวแปลกๆประตูห้องถูกเปิดออกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน หันไปมองอีกทีถึงเห็นว่า ชายหนุ่มกำลังยืนพิงประตูใช้หลังมือเคาะมันจนเกิดเสียง ดิษยาลุกขึ้นยืนหลังจากงมหาของในตู้เสื้อผ้าอยู่นานสองนาน สิบห้านาที คือเอิงหากางเกงไม่เจอนะคะ ให้เหตุผลถึงสาเหตุที่ทำให้ลงไปช้า ตอนนี้ยังพยายามที่จะดึงเสื้อลงเพื่อปกปิดเรียวขางามที่โดนจ้องตาเป็นมันในขณะนี้ ความไม่ไว้ใจเพิ่มสูงมากขึ้นเมื่อคนตัวโตสาวเท้าเข้ามาหาเรื่อยๆ ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว เสียงนั้นติดพลาเล็กน้อยเมื่อใช้สายตาลมเลียเมียทางพฤตินัย ไม่คิดเลยว่าเสื้อยืดตัวเก่าๆเมื่อมาอยู่บนเรือนร่างของดิษยาจะทำให้หน้ามองได้ขนาดนี้ เขาแทบอยากจะจับเธอพาดบ่าแล้วพาไปที่เตียงแต่หากทำแบบนั้นเกรงว่าคนตัวเล็กอาจจะหมดแรงตั้งแต่ยกแรก มันจะน่าเกลียดเกินไปไหมคะคือว่า ฉันรู้ว่าข้างในไม่มีอะไรเลย เขายิ้มจนเธอหน้าร้อนเผาไปหมด ซึ่งก็มีแค่ฉันที่เห็นคนเดียวเธอกลัวสายตาของฉันหรือไง ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ลงไปกินข้าวหิวไม่ใช่หรือยังไง ฝ่ามือหนาลูบไล้เนื้อตัวที่มีเพียงผ้าบางๆขวางกั้น พี่อาจคะ ดิษยาห้ามเสียงแผ่ว พยายามเบี่ยงตัวหนีแต่มันก็ไม่เป็นผล หรือเราจะกินกันเองในห้องก่อนแล้วค่อยลงไปกินข้าวอีกที ผู้หญิงคนนี้ทำให้เขาต้องร้อนได้ทุกที เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วแตะต้องร่างกายของดิษยา มันก็พร้อมสู้รบตลอดเวลาจนทำเขาแทบคลั่ง อย่าค่ะใบหน้างามหันหนีออกไปเมื่อริมฝีปากฉกวูบเข้ามา หากจูบเมื่อไหร่ รับรองได้เลยว่าวันนี้เธอคงไม่มีโอกาสได้พักหายใจแน่นอน ถึงจะรู้ว่าอย่างไรเสีย คงไม่รอดพ้นเงื้อมือของอัครวินแต่อย่างน้อยๆขอให้มีเวลากับตัวเองสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดีฉันจะยอมตามใจแต่หลังจากกินข้าวเสร็จเธอจะไม่มีสิทธิ์ออกคำสั่ง เขาว่าเสียงเรียบแต่ก็ดูหัวเสียไม่น้อย ที่อะไรอะไรไม่เป็นไปตามใจ นั่นทำให้ดิษยาหน้าเจือนเมื่อเขาพรวดพลาดออกจากห้องโดยไม่เหลียวมองเธอเลยสักนิด ทั้งที่เมื่อครู่ยังทำเหมือนโจรจะขาดใจตาย พอลงมาชั้นล่างกลับไม่เห็นอัครวินนั่งที่โต๊ะ ได้ยินเสียงทุ้มดังอีกด้านคล้ายคนกำลังคุยโทรศัพท์กัน ไม่ได้แอบฟังแต่เสียงนั้นดังพอที่จะทำให้เธอได้ยิน แม้ยืนอยู่ที่โต๊ะกินข้าวพอรู้ว่าปลายสายนั้นคือใครวัดได้จากน้ำเสียงรวมไปถึงคำพูดที่ค่อนข้างระมัดระวังของชายหนุ่ม ทุกครั้งที่นึกถึงทุกครั้งที่ได้ยิน มันก็อดที่จะน้อยใจไม่ได้ แม้ว่าเธอกับเขานั้นจะมีความสัมพันธ์ที่แนบชิดยิ่งกว่าอะไร แต่มันเป็นเพียงข้อผูกมัดที่ต่างฝ่ายต่างยินยอมกันและกัน เธอหวังแค่ว่าวันหนึ่งจะทำให้เขารับรู้และเปิดใจให้กันก็พอแล้ว แต่สำหรับอัครวิน ไม่รู้ว่าจริงๆข้างในหัวใจกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ มีเศษเสี้ยวเล็กๆที่จะทำให้คนอย่างเธอแทรกซึมเข้าไปอยู่ในนั้นบ้างไหม หรือจริงๆแล้วหัวใจของเขา มีเพียงแค่ปารวีเพียงคนเดียว ว่างๆก็มาหาผมสิ หรือโทรบอกล่วงหน้าก็ได้ ผมจะขับรถไปรับป่านเองดิษยาเงยหน้ากระพริบตาทีๆเพื่อไล่ความร้อนชื้นให้พ้นรอบดวงตา เมื่อเสียงอ่อนโยนที่กำลังคุยโทรศัพท์ดังใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวเป่าปากส่ายหน้าไปมาเมื่อความอ่อนแอเปิดเผยอีกครั้งรีบปลีกตัวเพื่อเดินเข้าไปในครัวจัดแจงตักข้าวใส่จานรอคนคุยโทรศัพท์ ทำไมกินน้อยไปตักมาอีกสิ เดินกลับเข้ามาที่โต๊ะก็เห็นเขานั่งรออยู่ก่อนแล้ว หน้าจอเครื่องมือสื่อสารยังคงสว่าง นั่นหมายความว่าเขาเพิ่งจะวางสายไปไม่กี่นาที เช้าเช้าเอิงกินได้น้อยนะคะ ตอนนี้มันรู้สึกตื้อไปหมด อารมณ์เหือดหาย ไม่อยากหาอะไรลงท้อง ตั้งแต่รู้ว่าเขาคุยกับปารวี แม้ผู้หญิงคนนั้นจะไม่ผิด เพราะอยู่เฉยๆ ก็ได้หัวใจของอัครวินไปครอบครอง แต่เธอก็ยังอิจฉาอยู่วันยังค่ำ แววตาและคำพูด รวมไปถึงการกระทำที่เขามีให้ปารวีนั้น มันทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวด ก็ไหนตอนแรกบอกว่าหิว ปากหยัดเหยียดยิ้ม หรือเป็นเพราะว่าได้ยินฉันคุยกับปาน เลยพลอยทำให้กินข้าวไม่ลง สีหน้าซีดเผือดของเธอนั้น มันปิดไม่มิด จนทำให้เขาเดาได้ไม่ยาก ไหนเจ้าอาการพิรุธ เอาแต่หลบหน้าหลบตาในตอนนี้ เราคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ เธอเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ส่วนผลจะออกมายังไง ฉันจะบอกอีกทีก็แล้วกัน กินข้าวเถอะค่ะ ไม่ต้องรีบก็ได้ ยังไงวันนี้ ฉันจัดให้เธอสาสมใจแน่ๆดิษยา สำหรับเขาแล้ว เธอมีค่าแค่นี้สินะ ต่างจากปารวีที่เขาให้เกียรติเธอเสมอมา มานั่งนี่สิ มานั่งใกล้ๆ เจ้าของรีสอร์ทรู้ออกคำสั่งเสียงเข้ม คนตัวเล็กจำใจเดินไป แต่ยังไม่ทันได้นั่ง กลับถูกคนเจ้าเล่ห์ดึงตัวจนแทบล้ม วงแขนแกร่ง กอดรัดทันใด เมื่อตกอยู่ในพันธนาการของชายหนุ่ม ปล่อยค่ะ นั่งแบบนี้จะกินยังไง ไม่ถนัดหรอกนะคะ ถนัดหรือไม่ถนัด ฉันเป็นคนตัดสินใจเอง หงุดหงิดนัก เวลาที่เธอชอบขัดคำสั่ง ความจริงแล้วดิษยาน่าจะชอบมากกว่า ที่เขาทำแบบนี้
อก
เธอควรจะเอาอกเอาใจเขาสิ ไม่ใช่ตั้งท่าจะออกห่างแทบทุกครั้ง แต่เอิงอึดอัด เธอตอบโดยไม่มองหน้า อัครวิน หาทางเอารัดเอาเปรียบกันตลอดเวลา เมื่อใดที่อยู่กันสองต่อสอง เขาจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบ หากอยู่ต่อหน้าคนอื่น เธอจะกลายเป็นอากาศสำหรับเขา ข้อตกลงที่คุยกันไว้ มันทำให้เธอรู้สึกสับสนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือผิด ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะวางตัวอย่างไร ลมหายใจรดลิ่นที่หลังคอ ทำเอาดิษยาขนลุกซู่ ชายหนุ่มรู้จุดอ่อนของเธอเป็นอย่างดี ไม่มีส่วนไหนที่ริมฝีปากและฝ่ามือคู่นั้นไม่ได้สัมผัส กินข้าวกันเถอะนะคะ เอิงเริ่มหิวแล้ว เธอเป็นคนโลเลแบบนี้ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าดิษยา พี่อาจพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ คราวนี้หญิงสาวหันไปถามหน้าซื่อตาใส ไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด ช่างเถอะ ชายหนุ่มแค่ยิ้ม แต่ไม่ขยายใจความไปมากกว่านี้ ขี้เกียจขุดเรื่องราวพวกนั้นขึ้นมาพูด มันทำให้รำคาญใจ เพราะอย่างน้อย เขาได้พิสูจน์ไปแล้วว่า มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดส่วนหนึ่ง เขาเป็นคนแรกของเธอ ต่อจากนี้ไปต่างหาก ผู้หญิงคนนี้ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรตามใจชอบ วันหยุดของเธอถูกใช้ไปกับอัครวินทั้งหมด แทนที่จะได้นอนพักผ่อน แต่เขากลับลากเธอขึ้นมา อากาศเย็นปะทะผิวกาย ทำเอาต้องรีบคว้าเสื้อตัวหนามาสวมใส่ โดนลมโกรกแรงๆมันทำให้ตัวสั่นได้ไม่ยาก เธอชอบฤดูหนาวนะแต่ดันไม่ถูกกับอากาศเย็นฉ่ำเพราะเป็นภูมิแพ้อากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อใด ต้องคอยหายากินตลอดเวลา แล้วนี่ก็ไม่ได้หยิบติดมือมาด้วยนะสิ กลางคืนดาวจะเยอะมาก เสียงทุ้มดังขึ้นทางด้านหลังพร้อมกับท่อนแขนแกร่งที่สอดเข้ามากอดเอวเธอเอาไว้แน่น ความอบอุ่นของอัครวินแทรกซึมอากาศหนาวจนเธออุ่นไปทั้งหัวใจ จริงเหรอคะอยากเห็นจังเลยค่ะ เลือกที่จะเอนหลังพิงกับแผงอกกว้าง นาทีนี้เธอมีความสุขเกินบรรยาย อยากเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ตลอดไป ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน ทำไมตัวสั่นๆหนาวหรือยังไง คนตัวเล็กพยักหน้างึกๆเพิ่งเห็นว่าริมฝีปากอิ่มซีดจนน่าสงสารจึงผละตัวออกมาแล้วนั่งลงบนเสื่อไม่ลืมที่จะดึงร่างบางตามลงมาด้วย พี่อาจ ดิษยาตกใจเมื่อโดนดึงจนล้มทับตัวเขา ไม่หนักหรือยังไงกัน นั่งนิ่งๆสิเดี๋ยวจะให้ความอบอุ่นเอง ยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์โน้มตัวคว้าผ้าห่มที่พกมาด้วยคลุมร่างบางเอาไว้เผื่อแผ่ไปยังคนในอ้อมกอด หนำซ้ำกระซิบถามข้างหูเสียงแผ่วเบา หายหนาวหรือเปล่า ค่ะ หญิงสาวตอบเสียงเบาหวิว ตอนนี้เธอสั่นยิ่งกว่าเดิมเสียอีกเมื่อลมหายใจร้อนๆรดลินใกล้ๆหน้า และดูเหมือนว่าสิ่งที่คาดการเอาไว้ มันไม่ผิดเพี้ยนไปนัก ริมฝีปากหนาไล่จูบต้นคอจนดิษยาสยิวไปทั้งกาย อีกทั้งฝ่ามือร้ายกาจที่อยู่ภายใต้ผ้าห่มนั้นยังคงลูบคลำไปเรื่อยจนต้องหันหน้าไปตำหนิ แต่กลับเจอแววตาเจ้าเล่ห์รวมไปถึงการยกยิ้มที่ทำเอาเธอหันหน้าหนีแทบไม่ทัน มีวิธีทำให้อบอุ่นกว่านี้ตั้งเยอะ เอิงไม่หนาวแล้วค่ะ ขยับตัวออกแต่มันก็ไร้ผล เมื่อตอนนี้โดนเสือร้ายกักตัวด้วยอ้อมแขนแข็งแรงราวกับวางแผนมาเป็นอย่างดี เธอไม่รู้ว่าสรุปแล้วแผนนี้ใครเป็นคนเดินหมากกันแน่หรือแท้จริงแล้วเป็นเธอเองที่ดันตกหลุมกับดักที่ขุดเอาไว้ด้วยสองมือคู่นี้ ทำไมตัวหอมใช้น้ำหอมของอะไร อัครวินยังคงเดินหน้ารุกรานต่อ คิดถูกแล้วที่พาหญิงสาวมาเปลี่ยนบรรยากาศที่นี่ ไม่มีใครมากวนใจแถมยังส่วนตัวชนิดที่ว่า ต่อให้รักกันนอกเต็นท์มันก็ยังคงทำได้ ไม่ได้ใช้ค่ะปล่อยเอิงก่อนนะคะ เธออ้อนเสียงหวานแต่ผลตอบรับที่ได้กลับมาก็คือรอยยิ้มทรงเสน่ห์ของเขาเผลอมองอยู่นานสองนานจนน่าอาย เข้าเต็นท์กันเถอะเขาว่าเสียงพลาบางอย่างที่ตื่นตัวจนหญิงสาวรู้สึกได้ เธอเสมองไปทางอื่นโดยที่แก้มนวลซับสีเลือดฝาดขึ้นมาเรื่อยๆพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะคะ ในหัวคิดแต่เรื่องนี้หรืออย่างไรกัน แม้ตอนนี้ยังไม่เต็มใจเท่าไหร่แต่ก็รู้ดีว่าไม่สามารถปฏิเสธความต้องการของอัครวินได้ โดนชั้นเชิงเข้าหน่อยเธอมักจะโอนอ่อนคล้อยตามเขาตลอดเวลา แถมหลังๆยังให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีกฎข้อไหนห้ามกินเมียตัวเองตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินด้วยเหรอ เขาว่าเสียงก้วหัวเราะ สัญญาว่าคืนนี้จะไม่กวนใจ จะได้นอนดูดาวไม่ดีหรือยังไง จริงนะคะ ถามย้ำอย่างไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นักจริงสิอัครวินรับปากและเธอหวังว่าเขาคงจะไม่บิดพลิ้วคำพูดของตัวเอง แต่เอิงอยากดูพระอาทิตย์ตกดินนี่คะ ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พี่อาจตามใจเอิงหน่อยนะนะคะ ดิษยาออดอ้อนทำตาปลีบๆจนอัครวินเผยยิ้มและลูบศีรษะถุยได้รูปอย่างเบามือ ร้ายกาจนักนะ เอิงเหนื่อยจะตายทำไมพี่อาจจ้องแต่จะจับเอิงกินก็ไม่รู้ แขนเรียวเล็กโอบกอดชายหนุ่มด้วยความสุขใจเวลาที่เขาไม่ดุและไม่มีชื่อของปารวีเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนั่นทำให้เธอหัวใจพองโตได้เสมอ เธอไม่รู้หรอกว่าระหว่างชายหนุ่มกับผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะหลังจากที่ปารวีปฏิเสธไม่รับรักเธอก็ไม่เคยได้ข่าวอีกเลยจะมีก็เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ชายหนุ่มโทรหานำซ้ำยังพูดจาทำให้เธอเจ็บแปลบ อย่าลืมว่ามีใครบางคนจูบฉันก่อน จูบเดียวก็ติดเลย ริมฝีปากหนากดจูบที่หน้าผากมน ขอชอบเวลาที่ดิษยาอ้อนกันแบบนี้ เพิ่งรู้ว่าตอนที่เธอไม่ดื้อมันก็น่ารักดีเหมือนกัน พี่อาจคะ ว่ายังไง พี่อาจอย่าดุเอิงมากนักได้หรือเปล่าคะ แหงนมองใบหน้าคมคายซึ่งเขาก้มมองมาเช่นกัน แววตาที่เคยเย็นชาถูกแทนด้วยประกายอ่อนโยนไม่ได้ยินแบบนั้น ฉันดุเธอบ่อยเหรอ คำพูดพี่อาจทำร้ายร่างกายเอิงบ่อยมากเลยค่ะ มันเสียใจนะคะจนบางครั้งเอิงก็คิดว่าพี่อาจอาจจะลืมไปแล้วว่าเอิงก็มีความรู้สึกเหมือนกัน อัครวินขยับตัวนั่งดีๆแล้วถอนหายใจ มันก็จริงอย่างที่เธอพูด เขาเคยตัวและเผลอผังทำแบบนั้นลงไป เรื่องวันก่อนคงทำให้ดิษยาเก็บเอามาคิด วันนั้นปารวีโทรมาหาเขา บอกว่าอยากจะพักผ่อน อีกอย่างเธออยากจะลาออกจากงานเพราะรู้สึกว่ามันเริ่มหนักจนเกินไป จะพยายาม ขอบคุณมากนะคะ เรื่องฝีปากบางที่ยิ้มกว้างยืดตัวขึ้นสู่ปลายคางเป็นรางวัล มีอีกเรื่องที่อยากจะขอแต่ไม่รู้ว่าถ้าพูดออกไปพี่อาจจะโกรธหรือเปล่า พอเรื่องผู้หญิงคนนั้นอาจมีผลต่อความรู้สึกรวมไปถึงหัวใจของชายหนุ่ม ขอมากจากนะเราจะพูดก็พูดมาเถอะถึงขนาดนี้แล้ว คนตัวเล็กกอดแน่นขึ้นเหมือนกังวลใจขึ้นมา อัครวินพอจะเดาออกจนลูบแผ่นหลังบอบบางเพื่อปลอบโยน เรื่องของพี่ป่านนะคะ พี่อาจอย่าพูดแดกดันเอิงนักเลยนะคะ ลำพังเท่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ เอิงก็ไม่เหลือศักดิ์ศรีอะไรแล้ว ที่เอิงยังอยู่ตรงนี้ ยอมสละทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเอง ก็เพราะว่ารักคำเดียว ร่างสูงนั่งเงียบ ไม่พูดหรือตอบกลับอะไรไป เมื่อก่อนเขาเคยคิดว่าจะมีคนที่โง่ ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อคำว่ารักจริงๆนะเหรอ แต่สุดท้ายกลับมาเจอกับตัวเอง และเขาพูดได้ไม่เต็มปากว่า รู้สึกอย่างไรกับเธอเหมือนกัน ทำไมไม่คิดว่า เรื่องนั้นมันทำให้ความสัมพันธ์ของเรา ดีขึ้นเยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยล่ะ มันทำให้เรากล้าพูดและเปิดใจอะไรหลายๆอย่าง ถึงจะเป็นสัมพันธ์ทางกาย แต่ช่วงเวลานั้นที่เรามอบความสุขให้กันและกัน มันก็มีค่าไม่ใช่หรือยังไง เพราะผู้ชายกับผู้หญิงมองเรื่องเซ็กแตกต่างกัน ดิษยาได้แต่คิดในใจ สำหรับเขาแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่ธรรมดา แต่สำหรับเธอมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึก ไม่ใช่จะมอบให้ใครก็ได้ สำหรับเธอก็มีแค่อัครวินเพียงคนเดียว ส่วนเรื่องของปาน ฉันจะไม่พูดแบบนั้นกับเธออีก แต่ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ว่า ตอนนี้รู้สึกกับปานเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนกับที่ยังตอบไม่ได้ว่า รู้สึกยังไงกับเธอเหมือนกัน ดิษยาฝืนยิ้ม บีบมือหนาเอาไว้แน่น ไม่เป็นอะไรค่ะ เอิงเข้าใจ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะเลยเนอะ เธอสัญญากับตัวเองเอาไว้แล้วว่า ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เธอจะยอมรับมัน ต่อให้เจ็บปวดเจียนตาย ก็ต้องก้าวเดินต่อไป แม้วันนั้นหัวใจจะหลุดลอยไปอีกก็ตาม จบไปแล้วนะคะ กับมลทินลวงรักตอนที่เจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ชอบกันหรือเปล่าคะ จะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็พระนางของเราเนี่ยเริ่มที่จะปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ พระเอกของเราก็ยอมรับฟังนางเอกบ้างขึ้นมานิดหน่อยนะคะทุกคน ยังไงถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง เผื่อว่าช่องนี้เกิดปัญหาอะไรนะคะ ส่วนช่องนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามเหมือนเดิมเลยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการรับฟัง แล้วก็การติดตามมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะคะทุกคน